ขนมปังกรอบ
ใช่
<laughs> คิดเองหรือเปล่า <laughs> ไม่ให้ได้ไหม
<laughs>
อ่าเท่าไหร่นะ อาหารเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยเยน
อ๋อ อันนี้ อันนี้ถุงใหญ่ห้าอันนี้สองร้อย อ่ะเดินลงไปเดินลงไป เดินลงไปเลย
จะเล่นตอนมันเทเผลอแหละ
เอาใหม่นี่โยนใหม่นี่
น้องพี่จะเดินไปอ่ะ
ขอหน่อย อันเดียวอ่ะอันเดียว ทำไม
มันไล่มันไล่แย่งกันอ่ะ
อ่ะใช่ไงมันแย่งกันไง อ่ะดูดูให้กับมือได้ป่ะ
วันนี้วันนี้ น้องพี่ขอให้
หนีไม่นู่นเลยอะ น้องพีตัวที่พี่ให้หนีไปนู่นแล้วมีคนเดียว
ที่น้องพี่ให้อ่ะนะ
กระโดดจับกระโดดจับแล้วกระโดดจับที่ มันระวังกระโดดจับตามมันวิ่งมาหาน้องพีเลยนะ วิ่งชีวิตวิ่งชีวิต ไอตัวนั้นยังวิ่งหนีอยู่เลยน้องพีเห็น วิ่งหนีลงน้ำแล้วอ่ะ
<laughs>
อย่าจับให้ได้เป็นปาก
มันมาลุมน้องพีแล้วตอนเนี้ย
หอยเสียหอยเสีย
มันกระโดดเลยอ่ะ
เป็ดนักสู้
ไปโน่นเลย
เป็นนักสู้เหรอ คนที่ได้แม่งกระโดดหนีอย่างเดียว สู้ชีวิต หนึ่ง
สองสาม
อีกตัวที่ได้แม่ง มุ่งหน้าอย่างเงี้ยชน
มาแล้ว
มันแล้วไปทิ้งขยะไหม
หมดแล้วเหรอเอาไป
ขยะอยู่ไหนอะ
น่าจะเอาไปคืนเขามั้ง
เออไปทิ้งเขาดิ
นู่นนู่นป่ะใช่ป่ะนั่นไง
ไหน
นั่นไงที่เขากำลังใส่อยู่อ่ะ นี่ในช่องนี้ เออ เอาให้เป็ดกินหมดเลยเหรอ
ใช่
เราไม่เก็บไว้กินเองบ้างเหรอ
ไม่
ต้องไปเอาขนมปังบนรถมาให้มันเปล่า
ฮะ ขนมปังชีสแต่นะ
มันไม่ให้จับอ่ะ ขอจับหน่อยไม่ได้เหรอ ขอจับหน่อยนี้
ต้องเอาขนมปังมาหลอก
เร็ว ตัวไหนให้จับอ่ะ เดี๋ยวให้ขนมปัง พูดรู้เรื่อง <laughs> หาพูดรู้เรื่องเปล่าอันนี้เร็ว
ขอจับหน่อย
เร็ว นี่เร็ว